คลายล็อกโรงเรียนทั่วประเทศจัดสอบ-จับสลากแบบเข้มมาตรการโควิดสวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง TOUKEN SOGOOD ช่องที่มีสาระดีๆมาฝากพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะขอบพระคุณมากครับ ไปทุกประเด็นข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะคลายล็อกโรงเรียนทั่วประเทศเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ซึ่งได้กล่าวว่าในที่ประชุมสปก.สบข.และมีสอะไรนะสปป.โทษนะฮะอันนี้แซวเล่นนะครับเยอะเหลือเกินนะฮะไอ้สบค.สบก.เนี่ยนะฮะแต่ว่าการบริหารก็ยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ปรึกษากันว่าช่วงนี้จะมีการสอบเข้าโรงเรียนจึงอนุมัติ ข้อเสนอจากท่านรองเลขาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐานข้อยกเว้นหรือขอยกเว้นการใช้อาคารในโรงเรียนจากเดิมที่ห้ามใช้ เพิ่มเติมใน3ประเด็นคือ 1. ขออนุญาตใช้อาคารในสถานศึกษาในการจับฉลากของนักเรียนป.1 และการสอบเข้าของม.1 และม.4 โดยดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงการยื่นความจำนงกรณีเด็กไม่มีที่เรียนและ 2. ขออนุญาตจัดกิจกรรมรวมกลุ่มคนมากกว่า 20 คนในสถานศึกษา 3. ให้ดำเนินการตามมาตรการที่สบขหรือสบคและจังหวัดในพื้นที่กำหนด นอกจากนี้ให้หน่วยงานที่เทียบเคียงกันเช่นสำนักงานการศึกษาของกทมใช้รูปแบบเดียวกันได้แต่ต้องขออนุญาตขึ้นมาเช่นเดียวกับกระทรวงอื่นๆที่มีหน่วยงานของการศึกษาขอให้ทำเรื่องขึ้นมาเช่นกันส่วนมาตรการการจัดห้องจับฉลากและห้องสอบคัดเลือกให้ดำเนินการดังนี้ 1 นะครับกรณีใช้ห้องเรียนปกติวงเล็บขนาด 8x8 เมตร จัดไม่เกินห้องละ 20 คน เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 เมตร และไม่ควรจัดให้สอบในห้องปรับอากาศหรือห้องที่มีสภาพอากาศปิด 2. กรณีใช้ห้องเรียนขนาดอื่นหรืออาคารอเนกประสงค์เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 เมตรไม่ควรจัดให้สอบในห้องปรับอากาศหรือห้องที่มีสภาพอากาศปิด 3. จัดเตรียมห้องสอบสำรองกรณีผู้เข้าสอบอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีอุณหภูมิร่างกายมากกว่า หรือเท่ากับ 37.5 องศาเซลเซียสไม่จัดสอบในห้องปรับอากาศหรือสภาพอากาศปิดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรและ 4. ทำความสะอาดพื้นที่ที่นักเรียนใช้ร่วมกันด้วยน้ำยาหรือแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ส่วนมาตรการวันจับฉลากนะครับหรือมาตรฐานการจับฉลากต้องใส่หน้ากากทุกคน คัดกรองวัดอุณหภูมิผู้เข้าจับฉลาก ผู้ควบคุมการจับฉลากผู้เข้ามาในสถานที่จับฉลาก จัดจุดล้างมือให้ผู้ปกครองจับฉลากโดยไม่ต้องนำนักเรียนมาเพื่อลดความหนาแน่นลดการรวมกลุ่มเว้นระยะห่าง 1.5 เมตร โรงเรียนต้องแจ้งให้ทราบว่าไม่มีการจำหน่ายอาหารในวันจับฉลาก จัดสถานที่สำหรับผู้เข้าจับฉลากชุดละ 20 คนนั่งเว้นระยะห่าง 1.5 เมตรเพื่อรอเรียกเข้าจับฉลาก ให้เรียกจับฉลากเป็นช่วงเวลาช่วงละ 30 นาที จับฉลากเสร็จแล้วกลับทันทีจะเตรียมถุงมือยางให้ผู้จับฉลากแอลกอฮอล์ล้างมือประสานโรงพยาบาลและหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อดูแลส่งต่อและจัดห้องพยาบาลนะครับในเวลาที่ฉุกเฉินนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการคลายล็อกเพื่อ จับฉลากของป.1 กับป.4 นะครับ นะฮะเพื่อจัดสอบด้วยนะครับก็เป็นมาตรการเข้มข้นซึ่งคุณหมอ ทวีสินวิษณุโยธินนะครับก็คงได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบนเองฮะนี่ก็เป็นข่าวๆมาฝากกันฮะสถานการณ์แบบนี้ นะครับป้องกันตัวเองดีๆนะใส่หน้ากากล้างมือเป็นประจำพยายามเลี่ยงการใกล้ชิดได้พยายามเลี่ยงฮะ ขอให้ประชาชนชาวไทยโชคดีครับสวัสดีครับ